ดูการม้วนครับ สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ มาดูครับทำผานมาใหม่จะม้วนดีหรือเปล่า โอ้ นี่ครับพี่น้อง เก็บงานแล้วครับผม โอ้ทำอย่างเลี่ยมเลยครับพี่เอก เราดูมันม้วนครับ แต่ดินเหนียวนี่จะม้วนดีครับ แล้วอีกอย่างมันไม่ต้านรถด้วยนะครับผม ดูการม้วนครับ ม้วนโคตรดีครับพี่น้อง ผมว่า สูตรนี้ใช้ได้ครับใช้เหล็ก3หุ่นรองผาน รองใบมีดข้างล่างนะครับที่ไปทำมาวันนั้นแหละใครได้ดูก็ แจ๋วเลยครับใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูคลิปได้ครับ เดี๋ยวมาดูการม้วนนะ ผมว่าโอ้ม้วนดีมากครับ แต่ก่อนไม่ม้วนขนาดนี้ครับ เวลาเจอดินเหนียวดินอะไรเงี้ยมันจะม้วนครับม้วนปุ๊บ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 เลย เดี๋ยวมาดูแกดันตรงนี้นะมันจะม้วนนะ ม้วนดีมากครับพี่น้อง แบบนี้ประหยัดน้ำมันครับไม่ต้านดินด้วยนะทุกคน ดู เห็นไหม มันเป็นวงกลมเลยอ่ะ ถือว่าโอเคเลยครับ แต่งผานได้สุดจัดครับ ดูนะ ถ้าแบบอุ้มดินเยอะๆเนี่ย ม้วนเลยครับดินเหนียว แต่พี่เอกนี้เก็บงานฝีมือครับ เก็บงานนิ่ม มือนิ่งครับ ใช้สูตรนี้ไม่มีผิดหวังครับ ดูครับ ดูครับ ไม่มีผิดหวังครับ ไม่ต้องไปขยับหาองศาผานครับ แค่รองเหล็กสามหุนแค่นั้นเอง ถ้าปรับนาปรับอะไรเนี่ยโอ้สบายเลยครับ ได้การอยู่ครับพี่น้อง เอาไปทำตามได้ครับ ก่อนจะเปลี่ยนใบมีดใหม่ก็หาเหล็กสามหุนมารองข้างล่างใบเนาะ เนี่ยรองตรงเนี้ยเพียกยกผานหน่อยดูหน่อยดิ เพียกดันตรงนั้นให้ดูหน่อย ตรงนั้นอ่ะ ให้มันม้วนๆอ่ะ นั่นอ่ะ ฮะ
มันไม่ม้วนหรอก
ม้วน นั่นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
ถ้าดินแบบนี้ม้วนอยู่ มันยังไม่แน่น มัน
อันนั้นเหนียวอ่ะ ตรงมุมนั่นอ่ะ
ไม่ม้วน
เนี่ย ลองตรงเนี้ย นะ เห็นไหม เอาไอ้เหล็กสามหุนเชื่อมตรงนี้เนาะ ปึ๊บแล้วก็วางผานไปเลย ผานมันก็จะเอียงเงี้ย แจ๋วเลยครับ